มองกล้องค่ะ มองที่หมาหมา นั่นคือตัวอะไร
เดี๋ยวทำตัวโต ตัวอะไรคะ
กวาง กวางหันหน้า
<laughs>
เสีย宝宝，蟹宝宝，蟹宝宝，幸福的宝宝。สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เรามาเที่ยว
เที่ยวที่ไหน
สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์เหรอ
ใช่
Let's go
Let's go.
ซิวฟูรอมามาก่อน เดี๋ยวเราเล่นของเล่นกันตรงนี้ก่อนนะคะ นู่นตรงนู้นมีกวางด้วยนู่น ลูกเห็นหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราเล่นของเล่นตรงนี้กันก่อนแล้วเราไปดูกวางกันรอบบ่ายสามนะคะ เราตามน้องซิวฝูไปดูกวางกันค่ะ กวางตรงนี้ไม่ต้องนั่งรถเข้าไปในฟาร์มค่ะ
ถ่ายกับกวางไหมลูก
ระวังนะคะ ไปเลย <laughs>
เอายูไปยืนถ่ายรูปใกล้ๆ
อย่าอยู่อย่าอยู่ใกล้ๆเกินนะ
เอามามา เห็นได้แล้ว ไหนชู ตัวอะไรคะ
กวาง กวางหันหน้า
<laughs> อะไรกันเนี่ยลูก หนีกวางขึ้นมาเล่นของเล่นกันต่อ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะบ่ายสามโมงเย็นแล้วค่ะ เราได้รอบนั่งรถชมสวนกวางแล้วก็ให้อาหารกวางในเวลาบ่ายสามโมงเย็นค่ะ มีลานกว้างให้เด็กๆเล่นของเล่นด้วย โอ้โหโอ้โห ซิฟูอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่ สวนสัตว์
สวนสัตว์ชื่อว่า
เซโล
เอ้ยใช่ เซอร์อะไร
เธอ
วี
เธอดี
Cervidae จังหวัด
สองค่ะ
ไม่ใช่จังหวัดตรัง ว้าว เอ
ไอเดียอยู่ลงตรงนี้เลย
อ จริง
จึงจะเอาเดี๋ยวทำให้ดูนะ อย่าดูนะ ดูนะ
โอ้โห เอ้ย
เจอสนามเลย
อือหือสนุกใหญ่เลยนะ ในระหว่างที่เรารอรถเข้าชมสวนกวาง เดี๋ยวน้องฝูรอเล่นที่นี่ก่อนนะลูก โอเคไหม ขึ้นไปเลย อ้าวโหมาเลยค่ะ let's go อุ้ย
ดูมาตรงนี้เลย
<laughs> โอเค ไปเล่นรถกันต่อเลย อย่าไปตรงนั้นลูกร้อน กลับมานี่แล้ว โอ้โห ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงกว่าค่ะ แดดที่นี่ก็ยังร้อนอยู่ ขับรถมาหามาม่าแล้ว บึ้นๆมาแล้ว บึ้นๆมาแล้ว อือหือนักซิ่งนักซิ่งอ้าฮะ อ้าวเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> โอเคไปเปลี่ยนคันค่ะ เปลี่ยนคัน โอ้โห อือหือคันนี้จะซิ่งได้ไหมเนี่ย ซิ่งมาเลย
อยากนั่งอาหาร
หนูไปยืนดูที่ร่มๆอ่ะลูก
มาตรงนี้เราลูกมา
ไปที่ร่มๆนี้มาตรงนี้ไม่ร้อน อ่ายืนตรงเนี้ยไม่ร้อน
หนูอยาก
เออยืนตรงนั้นแหละไม่ต้องไปแล้ว เนี่ยดูใกล้ๆ
อาจจะไปใกล้ตรงนี้ อ่าบอกเพื่อนๆเลย
เพื่อนเห็นไหมมีกวางเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มีอะไรนะคะ
มีกวาง
มีกวาง
หันหน้ามาหามามาแล้ว
จริงเหรอ
ยิ้มไปดูใกล้ๆสิ
กวางกับหนูใครน่ารักกว่า
กวาง
<laughs> มามาก็เห็นด้วยนะ
กวางกวางกวาง
มาเลยเด็กซิ่งมาเลยเด็กซิ่ง มาเลย ชื่อหมู ชื่อหมูเด็กซิ่งมาแล้ว ว้าว น้องพีทแล้ว <laughs> น้องพีทแล้ว ถึงเวลาที่เราจะไปชมสวนกวางกันแล้ว เอาคันข้างหน้าก็ได้ตัวเอง คันข้างหน้าก็ได้ ใครขึ้นก่อนดี <laughs> ป๊าป๊าขึ้นก่อนละกัน <laughs> จะไปดูอะไรคะ
ไปดู
กวาง
เออ
เอาขึ้นรถกันเลยค่ะรถคันที่หนึ่งก็ออกแล้วค่ะรถเราก็พร้อมแล้ว
จะมีจุดให้อาหารกวางหลักๆประมาณสามจุดนะครับ
เรากำลังจะเข้าไปในสวนกวางแล้วค่ะแต่ว่าพี่เขาจะต้องลงไปเปิดประตูก่อนนะแล้วก็หลังจากที่รถเราเข้าไปแล้วพี่เขาจะต้องรีบปิดประตูเลยค่ะเพื่อไม่ให้กวางออกมา นี่เรากำลังเข้ากันไปแล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลย ชิฟูดูนู่นแล้วเห็นกวางหรือยังคะ <laughs> แหมซิฟูเมากวางนะเขาเป็นลูกกวางจ้า โอ้ย
มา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 
อุ้ยเจ๊ ว้าว อุ้ย อุ้ยมันมาแล้ว
ลงจะได้จอดที่ร่ม
โอ้
ถ้าลงผมก็จะได้จอดรถได้
ชิฟูตัวนี้มาแล้วมาดูแล้ว
เดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ
โอ้ยชบา
มามาหาหนูหน่อย
อะไรลูก
บ๊ายบาย
อาชบามาหาหนูหน่อย
เอามาเดี๋ยวลงลงมาลงมา
จุดนี้ลงได้
โอ้โหลูก <laughs> ให้อาหารกวาง
ตีส่งเก่า
เราจะแวะให้อาหารกวางกันสามจุดนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งค่ะ <laughs> กวางกินผักบุ้งหนูแล้วลูก <laughs> อ่ามากินแล้ว
ยืนเลยให้เองเนี่ยอ่า
ระวังนะ อืม
ปลานี่ปลา ปลาอย่าบินด้านหลังทำไม
ป้าอย่าเดินด้านหลัง
ถ้าตัวไม่มีเขาก็ไม่เท่าไหร่
อ่ะเรียกแล้วเรียกกินแล้วอ้ำอ้ำป้าอย่ายืนกลางแดดตัวเองอย่ายืนกลางแดดเกินไปน้องฝูอย่าโยนละลูกเอาอีก อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
กินเลย กินให้อร่อยนะ
<laughs> มีการบอกว่ากินให้อร่อยด้วยนะแหม
น้ำมันขึ้นมาเลยครับแล้วน้ำยังเปียกเลย
โอ้โห กวางตรงนี้เยอะมากค่ะ พี่เขาบอกว่ากวางลงไปเล่นน้ำมาค่ะ เอามาเร็วมาเร็ว มาแล้ว อืม เย้เจ้ากวางได้กินแล้ว จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็สวยเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่มากๆเลย นี่สนุกสนานกันทุกคนเลย มามาขอป้อนบ้างโอ้โห กินเยอะมากเลยนะเจ้ากวาง <laughs>
เอาให้อีกให้อีกให้เลยให้อีกเลยให้หมดเลย
ตัวนี้ชื่อว่าแสงจันทร์
แสงจันทร์
แสงจันทร์เขาก็จะแตะเพื่อนอยู่จำได้เขาก็จะงอมาข้างหน้า
อืม ให้หมดเลยให้หมดเลย
ตัวนี้ตัวนี้เอ็นดูเรา
ถ้าว่าใจเขายืนต้องยื่นอีกนะครับเขาจะติดรถเขาจะไม่ยืนให้ ตัวนี้ก็ยืนได้ครับตัวเล็กเขาให้จับนะครับตัวนี้เขาให้จับ จับหัวก็ได้เลยครับเขาให้จับ
เราก็ให้อาหารครบทั้งสามจุดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรถกันออกมาแล้ว และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านค่ะ แนะนำเลยว่าต้องมาตอนเย็นๆนะ อากาศจะได้ไม่ร้อนมาก เราใช้เวลาอยู่ในฟาร์มประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งกว่าเลยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
宝宝，蟹宝宝，蟹宝宝，幸福的宝宝。